สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อ ถ้าจีนแพ้สหรัฐกระทบ Fund Flow อย่างไรนะ เรามาฟังกันว่าถ้าจีนแพ้สหรัฐในมุมไหนถึงจะกระทบ Fund Flow นะครับ หลักๆเลยก็มาจากตัวที่เราเข้าใจกันว่าเราเชื่อว่า ในอนาคตเนี่ยเงินดอลลาร์นะครับจะเสื่อมค่าลง แต่ไม่ได้หมายว่ามีมูลค่าเป็นศูนย์นะ ก็คือเสื่อมค่าลงโดยที่มีจีน มีบิตคอยน์มีอะไรกันเนี่ยครับเข้ามาทดแทนเขา ซึ่ง จุดนี้ส่งผลต่อการลงทุนจริงโดยธรรมชาติที่ทางการลงทุนที่ทุกคนโฟกัสไปอ่ะจะโฟกัสไปในแง่ของเชื่อว่าดอลลาร์ในอนาคตจะเสื่อมค่า เพราะว่าสหรัฐน่าจะใกล้ๆเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายแล้ว โดยที่มีจีนอินเดียเนี่ยเข้ามายุคเปลี่ยนถ่าย คราวนี้เราก็เลยพยายามจะพูดว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ทุกคนเชื่อว่าสหรัฐน่าจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายจริงๆ แต่มันมีทฤษฎีผลประโยชน์บอกว่าอะไรที่คนส่วนใหญ่เชื่อเนี่ยมันไม่น่าจะถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่ว่าสุดท้ายแล้ว จีนก็ทำไม่สำเร็จไหม แล้วกลายเป็นว่าสหรัฐเนี่ย ก็กลับมา strong แล้วก็แข็งแรงแล้วก็เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอีกมันก็มีมุมนี้อยู่เหมือนกันเนาะ คราวนี้ในมุมนี้ถ้าเราพูดถึง ไอ้สมมติฐานเรื่องดอลลาร์เสื่อมค่าเนี่ยมันก็ไปผูกกับเศรษฐกิจ ซึ่งจริงๆตอนนี้ ในมุมที่จีนต้องพยายามทำก็คือจริงๆแล้วคือธุรกิจเทคโนโลยีนะเพราะว่าจีนจริงๆแล้วเขาอยู่มาใน gen เก่าก็คือว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา30ปีที่ผ่านมาในจีน เป็นโรงผลิตของโลกดีกว่าเป็นอุตสาหกรรมโรงผลิตใช่ป่ะของโลกแล้วก็พยายามจะทำเทคโนโลยีสินค้าเทคโนโลยี มันเหมือนกับสหรัฐมันมี Microsoft มี Apple มี Tesla ใช่ไหมครับ ซึ่งจีนก็พยายามจะพัฒนามาแล้วก็แย่งส่วนแบ่ง การค้าโลกด้วยเทคโนโลยีถ้าเกิดถ้าทำสำเร็จเนี่ย เป้าหมายของจีนเนี่ยนะครับก็จะเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าจีนทำไม่สำเร็จเนี่ย จีนก็กลับไปอยู่ในบทบาทเก่า ซึ่งสหรัฐก็ยังคงความได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่เราต้องวัดกันนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราก็จะเห็นว่า โซเชียลมีเดียตอนนี้นะครับเราก็จะเห็น TikTok เนาะที่มันมา challenge มากขึ้นแย่งส่วนแบ่ง Market Share มากขึ้นถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะรับรู้แล้วสุดท้าย TikTok มันจะมาแย่งพฤติกรรมคนใช้งานทั่วโลกไปไหมกลายเป็นว่า YouTube คนใช้ลดลง นะครับFacebook คนใช้ลดลงสุดท้ายมาใช้ TikTok มากขึ้นไหมหรืออุปกรณ์สื่อสารไฟฟ้าหัวเว่ยOppo นะครับ ซึ่งหัวเว่ยเนี่ยไม่ใช่แค่มือถือนะมันเป็นพวก Cloud Computing Data Center อะไรพวกนี้นะครับ มันจะสุดท้ายแล้วมันจะโค่นได้ไหมหรือรถ EV BYD แข่งกับ Tesla อย่างเงี้ยสุดท้ายมันจะกลายว่ารถจีน Market Share มันเพิ่มขึ้นไหมแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่า จีน จะแย่งส่วนแบ่งการค้าโลกสำเร็จไหมแล้วเขาขึ้นเบอร์หนึ่งแทนสหรัฐได้จริงไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับ คราวนี้ที่บอกว่าจีนมีโอกาสแพ้ไหมคือนอกจากเราดูในเชิงของธุรกิจ เทคโนโลยีแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือจีนเนี่ยเขาก็มีหนี้เยอะเหมือนกันนะไอ้การที่เขามาถึงจุดนี้เนี่ยเขาก็ ก่อหนี้พอสมควรแต่เพียงแค่ว่ายอมรับว่าจีนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยออกมา เท่ากับสหรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องกังวลจีนเหมือนกันเหมือนหนี้อสังหาที่แตกไปอ่ะใช่ปะจีนก็มีประเด็นเหมือนกัน คราวนี้ในสหรัฐเนี่ยกับจีนหนี้จริงแล้วก็เยอะเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าจีนได้เปรียบกว่าสหรัฐในแง่ของเกินดุลบัญชีเดินสะพัดว่าเขาค้าขายแล้วสุดท้ายเขาเกินดุลเดินบัญชีเดินสะพัดเขาก็อยู่ได้ เพราะว่าเขาค้าขายแล้วเขามีกำไรอ่ะพูดในอีกมิติหนึ่งแต่ในของสหรัฐเนี่ยเราเห็นว่าเขา market share เรื่อง GDP เนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก market share การค้าโลกเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก แต่ประเทศสหรัฐเนี่ย ก็ขาดดุลเดินบัญชีเดินสะพัดค่าใช้จ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ติดลบแล้วก็ไม่สามารถ เอาเงินมาชำระหนี้ได้ หมดแน่นอนเรียกง่ายๆว่า สหรัฐก็เลยเรียกว่า ก็ทำรายได้ให้มันโตไปเรื่อยๆหนี้ก็เพิ่มแต่รายได้ก็เพิ่มอันนี้คือสหรัฐ นะครับ คราวนี้โอกาสที่สำคัญในรอบนี้มันเป็นจังหวะที่สหรัฐเนี่ยเขามีหนี้อยู่ประมาณสัก38ล้านล้านดอลลาร์ แล้วไอ้10ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมันต้อง roll over หรือเรียกว่าขยายระยะเวลาชำระหนี้ภายในปีนี้ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ ถ้าเกิดว่า สหรัฐก้าวพลาดในช่วงนี้ มันจะกลายเป็นว่าจีนเขาก็จะสามารถ discredit ดอลลาร์ได้เพราะงั้นดอลลาร์ต่อจากนี้มันก็จะกลายเป็นว่า ความน่าสนใจจะลดลงซึ่งทิศทางการลงทุนเนี่ยมันก็จะกระทบหรือเปลี่ยนไปพอสมควรเพราะว่าอย่างนี้ครับ ผมเอาภาพนี้ให้เราดูนะ ตอนเนี้ยเวลาเราลงทุนตอนเนี้ยเราอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวผมลบภาพนี้นิดนึง คือสมมติฐานการลงทุนตอนเนี้ยเราเชื่อว่าเราอยู่ในยุคคงดอกเบี้ยแล้วเรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่ยุคลดดอกเบี้ย ซึ่งสหรัฐเนี่ยจะเป็นตัว ที่มีเขาเรียกไงเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อทิศทาง fund flow เลย เพราะตอนนี้เงินมันไหลไปกองที่ ไหลไปกองที่ตลาดหุ้นสหรัฐใช่ไหมครับเพราะเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ดีกว่าคนอื่นผลประกอบการนู่นนี่นั่นอะไรก็ดีกว่าประเทศอื่นประเทศอื่นก็ down ลง คราวนี้ทุกคนก็เลยพยายามที่จะเฮ้ย ถ้าจะปลอดภัยตอนนี้ฉันไปอยู่สหรัฐไหมใช่ไหมมันดังกว่าข่าวสารดีกว่า แต่ว่ากระทบอย่างไรก็คือว่าแต่ถ้าสมมติฐานกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าสหรัฐลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ตอนนี้คนเชื่อว่า เงินจะเริ่มไหลออกแล้วจากหุ้นสหรัฐเพราะหุ้นสหรัฐก็เริ่ม PE สูงนู่นนี่นั่น ใช่ไหมครับแต่สมมตินะ ถ้าเกิดว่า จีนเกิดแพ้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมบอกพวกเราว่าพอยุคที่ลดดอกเบี้ยแล้วจริงๆอ่ะหุ้นสหรัฐก็จะลงสักพักหนึ่ง นะครับลงคือขึ้นก่อนระยะสั้นแล้วก็ลงสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วพอลดดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐก็จะกลับมาฟื้นจริงจังปกติ นะแต่ ถ้าเกิดว่า จีนเกิดชนะ ถ้าจีนเกิดชนะจริงเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าโอกาสที่สหรัฐจะลดดอกเบี้ยแบบต่อเนื่องจริงจังน่าจะน้อย เพราะว่าสหรัฐเขาก็มีความจำเป็นที่ จะต้องให้คนมาซื้อพันธบัตรเขาเยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกในพุธที่แล้วเพราะงั้นสหรัฐก็ต้องแข่งขันกับจีนหนักขึ้นต้องพยายาม เอาชนะจีนมากขึ้น ต้องแย่งส่วนแบ่งการค้าจากจีนมากขึ้นเพราะงั้นการโต้ตอบสงครามการค้ามันจะรุนแรงขึ้น เป็นเหตุให้ลุงบอกว่าจริงๆแล้ว ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้การลงทุนในหุ้นจีนยังไม่น่าจะสนใจนะยิ่ง ถ้าจีนแพ้ด้วยเนี่ย หุ้นจีนเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้ฟื้นเร็วๆนี้ ถูกไหม ก็ยิ่งต้องรออีกแต่ถ้าสหรัฐ ชนะ ก็ลงอยู่ดีแต่เพียงแค่ว่าในระยะยาวอ่ะ เขาจะกลับมาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแข็งแกร่งโอกาสที่ดอลลาร์เขาจะ เสื่อมค่าแบบถาวรระยะยาวก็อาจจะน้อยจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ยุค QE มาเนี่ย นะครับทำ QE มา10กว่าปีเนี่ยเงินสหรัฐเนี่ย แทบไม่เงินดอลลาร์เนี่ยถ้าพูดถึง US Dollar Index นะแทบไม่ด้อยค่าเลยนะ <laughs> ไม่ลดมูลค่าลงเลยมากกว่าทุกคนยังไม่เห็นมูลค่าที่แท้จริงของดอลลาร์ตามหลักของ book value เลยเนาะ แต่ในขณะที่จีนจริงๆอะที่เขาสะสมมา เป็น10ปีกำไรเขาก็สะสมไปเรื่อยๆผมอธิบายอย่างนี้เหมือนกับถ้าเป็นบริษัทใช่ไหมครับบริษัทหุ้น ปกติเนี่ยเวลาบริษัทเขามีกำไรใช่ไหมครับเขาก็จะมีกำไรสะสม กำไรสะสมเนี่ยก็จะถูกบันทึกอยู่ในงบการเงินเหมือนกับเราบริษัทก็มีเงินอะกำไรสะสมเรื่อยๆสมมติว่าแต่เขาอาจจะจ่ายปันผลก็ได้ไม่จ่ายปันผลก็ได้เนาะ แต่คราวนี้ ในตลาดหุ้นจีนที่ผ่านมาพอเขาเศรษฐกิจเขาโตเนี่ย แล้วเขาเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเรื่อยๆเนี่ยทำให้จริงๆแล้ว จีนเขาก็มีกำไรสะสมตรงนี้แหละครับเรื่อยๆแต่ในขณะที่สหรัฐเนี่ย ก็ ไอ้กำไรสะสมเนี่ยเขา พอเขาพิมพ์เงินแล้วจริงๆเขาจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าการโตของ GDP เนี่ยจริงๆไอ้กำไรสะสมของสหรัฐเนี่ย มันลดลงถ้าพูดถึงแบบประเทศนะไม่ได้พูดถึงอะไรยกตัวอย่างเป็นบริษัท เพราะฉะนั้นจริงๆเลยค่าเงินดอลลาร์ถ้าโดยตามทฤษฎีตรงๆเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์ยังไงก็ควรจะเสื่อมค่าแต่เพียงแค่ว่ามันคิดมิติตรงๆไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องชื่อเสียงมันมีเรื่องเครดิตมันมีเรื่องภาพลักษณ์ ใช่ไหมมันมีมิติอื่นมากกว่าแค่ทางบัญชี เพราะฉะนั้นนะครับก็โดยสรุปก็คือว่า เวลาเราลงทุนเนี่ยก็ให้เราเผื่อใจไว้ว่า มันก็ต้องเผื่อคิดให้ครบทุกเคสแหละตอนนี้ผมเชื่อว่าสมมติฐานหรือแม้แต่ผมเองก็เชื่อว่าอนาคตดอลลาร์น่าจะเสื่อมค่านะแต่ไม่ใช่เป็นแบงก์กงเต็กนะน่าจะเสื่อมค่าลง แต่ในขณะเดียวกันผมเองก็ต้องเตือนสติตัวเองด้วยว่าเว้ยแต่ว่าจีนก็มีโอกาสแพ้แล้วดอลลาร์ก็อาจจะกลับมา strong ก็ได้นะ เราก็ต้องคิดเผื่อมุมนี้เหมือนกันนะเพราะจีนก็หนี้ไม่น้อยใช่ไหมครับแล้วก็ bubble ก็แตกไปแล้วอสังหาแตกไปแล้ว แล้วก็ยังเหลือในธุรกิจอุตสาหกรรมเก่าที่เขาช่วงที่เขาเปลี่ยนผ่านตรงนี้ ถ้าเขาเปลี่ยนผ่านไม่สำเร็จเนี่ย ก็ลำบากเหมือนกันปัญหา bubble อีกก้อนหนึ่งก็อาจจะยังตามมาอีก นะครับ โอเคครับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่วันศุกร์ครับสวัสดีครับ